K Style Tarot สวัสดีค่ะ วันนี้แม่หมอเคมาชวนเล่น Pick a Card นะคะ ในหัวข้อที่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรคุณนะคะ มีสามเหมือนเดิมนะคะ ตัวเลือกที่หนึ่ง ตัวเลือกที่สอง แล้วก็ตัวเลือกที่สามนะคะ ขอให้ตั้งสมาธิให้ดีและเลือกกองที่ดึงดูดสายตามากที่สุดนะคะ สำหรับการทำนายแบบ Pick a Card นี้ จะถือว่าเป็นการทำนายแบบโดยรวมหรือว่าเป็นการทำนายแบบสุ่มนะคะ ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครก็ได้นะคะ ก็ขอให้ใช้วิจารณญาณนะคะในการรับชมด้วยนะคะ สำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ ก็จะมีความลับ ฟื้นฟู แล้วก็ยึดเหนี่ยวจิตใจนะคะ แม่หมอมองว่าในกรณีของคนที่เลือกกองนี้อาจจะมีเรื่องของความเดือดเนื้อร้อนใจหรือว่าความทุกข์ใจที่เราไม่สามารถจะระบายให้ใครฟังได้หรือเปล่าคะ ซึ่งมันถือเป็นปัญหาที่ทำให้คุณเนี่ยเป็นทุกข์อย่างมาก ซึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยต้องการจะบอกว่า เดี๋ยวอีกไม่นานเนี่ยคุณก็จะเจอหนทางในการแก้ไขปัญหาดังกล่าวได้นะคะ แล้วก็จะผ่านพ้นมันไปได้ด้วยดี จากเรื่องร้ายก็จะกลับกลายเป็นดี ขอให้คุณเนี่ยแค่มีความมั่นคงทางด้านจิตใจนะคะ หรือในอีกแง่ที่ว่าถ้าหากมีสิ่งใดที่คุณรู้สึกอุ่นใจแล้ว รู้สึกว่ามีสิ่งนี้แล้วเป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจคุณได้ หรือว่าอาจจะเป็นพ่อแม่ก็ดีหรือว่าครูบาอาจารย์ก็ดีนะคะ ก็สามารถไปขอคำรับคำปรึกษาจากเขาได้นะคะ ขอแค่เปิดใจที่จะพูดคุยกับเขานะคะ เพื่อที่ว่าเขาก็จะได้แนะนำแนวทางที่เราสามารถทำให้การแก้ไขเนี่ยมันสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ เพราะฉะนั้นก็อย่าหวั่นไหวนะคะ แล้วก็พยายามมีสติ แล้วก็มีความมั่นคงทางจิตใจให้มากๆนะคะ สำหรับคนที่เลือกกองที่สองนะคะ ก็จะมีพลังนะคะ คิดการใหญ่แล้วก็ยับยั้ง คนที่เลือกกองนี้แม่หมอมองว่าคุณมีความกระตือรือร้นอย่างมากนะคะ ที่จะริเริ่มทำอะไรใหญ่ๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์ก็ดี การงานก็ดี หรือว่าในทางธุรกิจหรืออะไรก็ดีที่คุณกำลังวางไว้แล้ว แล้วคุณก็กำลังจะทำ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการจะเตือนคุณว่าคุณจะต้องมีความยับยั้งชั่งใจนะคะ คิดให้แน่ใจซะก่อนว่าสิ่งที่คุณกำลังจะทำนั้นน่ะไม่มีข้อบกพร่องหรือจุดเสียหายใดๆนะคะ ก็คืออย่าใช้ความประมาทนะคะ เป็นที่ตั้ง ถึงแม้ว่าคุณจะมีไฟในเรื่องของการริเริ่มทำอะไรต่างๆก็ตามอะค่ะ ทุกครั้งที่คุณจะลงมือทำให้มันเกิดเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาจนสำเร็จนะคะ ก็ต้องมีการคิดทบทวนให้ดีเสียก่อนนะคะ ต้องรอจังหวะที่เหมาะสมเข้ามาก่อนนะคะ อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจนะคะ เพราะฉะนั้นก็ลองคิดทบทวนดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก่อนที่จะลงมือทำอะไรที่เป็นเรื่องที่ใหญ่สำหรับเรานะคะ ค่ะ สำหรับคนที่เลือกกองที่สามนะคะ ทางที่ดีนะคะ อโหสิกรรมแล้วก็ธาตุไฟสมบูรณ์ ใน energy ของคนที่เลือกกองนี้ดูเหมือนว่าอาจจะผ่านเรื่องราวของความทุกข์ใจหรือความทุกข์โศกมาก่อน อาจจะมีเรื่องของ เจ้ากรรมนายเวรหรือว่าคนที่แบบว่าเข้ามาเบียดเบียนทำให้เรามีความรู้สึกเสียใจ ผิดหวังหรือว่าไม่สมหวัง อาจจะเป็นในแง่ของความรักก็ดีหรือว่าการงานก็ดีหรือว่า อื่นๆก็ดีนะคะ มองว่าเนี่ยเดี๋ยวคุณก็จะพบหนทางที่เหมาะสมแล้ว โดยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย แนะนำว่าการอโหสิกรรมเนี่ยเป็นสิ่งที่สามารถตัดกรรมเหล่านั้น มันเหมือนกับว่าเราโยนความทุกข์ที่ผ่านมานั้นทิ้งไปอะค่ะ แล้วมุ่งหน้าไปในทางที่จะทำให้ตัวเองนะมีความสุขมากขึ้น ก็คืออย่าไปจมปลักกับอดีตนะคะ อย่าจมปลักกับความทุกข์นะคะ ถ้าเราให้อภัยได้เราก็ให้อภัยไปนะคะ คือในในคำพูดหนึ่งที่แม่หมอเคยได้ยินมาค่ะ คือใครสามารถปล่อยวางได้ก่อน คนนั้นก็จะมีความสุขมากขึ้นนะคะ เหมือนกับ ใจเราอะไม่ได้ไปยึดติดกับความทุกข์นั้นแล้ว ใครจะทำอะไรก็ปล่อยเขาไป แต่เรากลับมาดูตัวเราเองมากขึ้น รักและใส่ใจตัวเราเองมากขึ้น และทำให้ชีวิตเราเนี่ยจะยิ่งดีมากขึ้น เพราะว่าเราไม่ได้เอาเวลาเนี่ยไปเสียเปล่ากับ สิ่งที่ไม่จำเป็นในชีวิตของเราอะค่ะ เรามุ่งเน้นที่จะทำให้ชีวิตของเรามีความสุขมากขึ้น แบบนี้น่าจะดีที่สุดนะคะ ค่ะขอบคุณมากนะคะ ถ้าชื่นชอบนะคะก็ฝาก กดเลิฟ กดไลค์ กดแชร์นะคะ กดติดตามให้แม่หมอเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ